สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สลด การ์ดม็อบรุมกระทืบลุงใส่เสื้อแดงใกล้กลุ่มไทยภักดีชุมนุม เกิดเหตุสุดสลด ลุงสวมเสื้อสีแดง ถูกการ์ดม็อบรุมกระทืบทำร้ายร่างกาย ใกล้กลุ่มไทยภักดีชุมนุม บริเวณสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงช่วงบ่ายวันนี้ 30 สิงหาคม ประชาไทรายงานว่า ระหว่างกลุ่มไทยภักดี จัดกิจกรรมพบปะชุมนุมสมาชิก อาคารกีฬาเวส 2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพ ไทยญี่ปุ่น ดินแดง ได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น ภายหลังผู้ถูกทำร้ายร่างกาย เขาแจ้งความกับทางสน.ดินแดง ซึ่งบันทึกประจำวันระบุว่าวันนี้ 30 สิงหาคม 63 ช่วงเวลาประมาณ 16:45 น.นายสุคนธ์ พุฒตาล อายุ 60 ปี กำลังกวาดพื้นอยู่บริเวณหน้าอาคารกีฬาเวท 1 ถนนไมตรี แขวงดินแดง กรุงเทพ ได้ถูกชายไม่ทราบชื่อ ใช้อาวุธไม่ทราบว่าเป็นอะไร ทำร้ายจนผู้แจ้งล้มลง บาดเจ็บและหลบหนีไป ผู้แจ้งจึงมาพบพนักงานสอบสวนแจ้งความไว้ เพื่อดำเนินคดีต่อไป ต่อมาผู้ใช้ชื่อ Facebook รายหนึ่ง โพสต์ภาพพร้อมอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า พี่เขามากวาดน้ำข้างทาง แล้วไปเถียงกับมนุษย์ป้าที่เป็นสลิ่ม แต่การ์ดแม่งเข้ามารุมกระทืบเลย คือพี่คนนี้เขาแค่ใส่เสื้อสีแดง และคิดว่าคงไม่เป็นไร และเขาก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการชุมนุม แต่พวกจุดๆๆนั่นแม่งเลวโดยสันดาน เห็นแดงไม่ได้ กลายร่างเป็นควายเข้าขวิดทันที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ